สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนหน่วย ความยาวนะคะ เช่นสมมุติบางครั้งเราได้ drawing จากลูกค้าเป็นหน่วยนิ้วมาค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน่วยนิ้วนั้นนะให้เป็นหน่วย มิลลิเมตรที่เราคุ้นเคยกันในโรงงานของเรานะคะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิด drawing ที่มันมาจากโซนยุโรปเนี่ยเขาจะคุ้นเคยกับหน่วยนิ้วนะคะ แต่เราคนเอเชียนะคะ โดยเฉพาะในโรงงานเราละกัน เราจะคุ้นเคยกับหน่วยที่เป็นมิลลิเมตรมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้น พี่ก็จะสอนวิธีการใช้เครื่องมือในการเปลี่ยนหน่วยนะคะ ซึ่งเรียกว่า unit conversion นะคะ ซึ่งสมมุติตอนนี้เราใช้งานในโปรแกรม iMoulder อยู่แล้วค่ะ ตัวนี้มันก็จะมี เครื่องมือในการเปลี่ยนหน่วยให้พวกเราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปในตัวโปรแกรมเหมือนเดิมค่ะ iMoulder นะคะโอเค ไฟล์มาแล้วนะคะ เราก็เลือกไปที่ตัวบนสุดนะคะ คือ unit conversion ตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลือกเข้าไปนะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยเรื่องของความยาวนะคะ เราก็เลือกไปตรงที่ range นะคะ เรากดเลือก range เข้าไปนะคะ ตรงนี้ค่ะหน่วย THOU นี่ยิ่งไม่คุ้นเคยใหญ่เลย เราไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนหน่วยเป็นนิ้วนะคะที่ drawing ให้มา แล้วก็คีย์เข้าไปค่ะว่าใน drawing นะคะ เราก็คลิกเลือกแล้วเราก็ลบไปก่อนนะคะ ลบไปนะคะ สมมุติใน drawing เขียนมา 1.254 นิ้วนะคะ มันจะเท่ากับกี่มิลลิเมตรหนึ่งที่เราเข้าใจที่เรารู้จักนะคะ เราก็สามารถพอเราคลิกข้อมูลไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นโชว์ให้ทันทีเลยค่ะ เราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ชิ้นงานที่ลูกค้าให้มาค่าเป็น 1.254 นิ้วนะ เวลามันเปลี่ยนมาเป็นหน่วยมิลนะคะ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะได้พอประมาณการหรือ มองงานออกมากขึ้นนะคะ ว่าชิ้นงานมันมีขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนค่า drawing ที่มีหน่วยวัดที่เราไม่คุ้นเคย เป็นหน่วยนิ้วเนี่ย ให้กลายเป็นหน่วยวัดที่เราคุ้นเคยคือหน่วยมิลลิเมตร นะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ